อยากหายตัวไปจากโลกนี้ เกลียดชีวิต อยากตาย เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำ ปิดโทรศัพท์มือถือไม่ให้ใครตามตัวได้ โพสต์อะไรที่ดูมืดมัว หรือโพสต์แค่จุดๆๆ โพสต์ข้อความทำนองนี้เป็นเพราะว่ารู้สึกแบบนี้จริงๆ หรือเป็นเพราะว่าเรียกร้องความสนใจ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ
อยากหายตัวไปจากโลกนี้ เกลียดชีวิต อยากตาย เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำ ปิดโทรศัพท์มือถือไม่ให้ใครตามตัวได้ โพสต์อะไรที่ดูมืดมัว หรือโพสต์แค่จุดๆๆ โพสต์ข้อความทำนองนี้เป็นเพราะว่ารู้สึกแบบนี้จริงๆ หรือเป็นเพราะว่าเรียกร้องความสนใจ หรือเป็นเพราะว่าหัวใจของเรากำลังหมดแรง คุณผู้ฟังเคยโพสต์หรือเคยเห็นโพสต์ทำนองนี้ไหมคะ เคยเกิดสงสัยไหมว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วที่เขาโพสต์แบบนั้น เพราะเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ หรือเขาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจจากใครสักคนหนึ่ง วันนี้ค่ะ อังคณาอยู่กับพี่อีฟค่ะ นักจิตวิทยาคลินิก ที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะ
หัวข้อนี้นี่เรียกได้ว่าคนสงสัยกันเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ค่ะ
หรือเขาแค่ต้องการเรียกร้องความสนใจ
ในในในเรื่องนี้อาจจะมองแบบนั้นได้นะว่าเขาอาจจะเรียกร้องความสนใจแหละแต่ว่าคำถามของพี่ก็คือว่าอะไรทำให้ตัดสินเขาแบบนั้นล่ะว่าเขาทำไปเพราะเขาเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยคือคนหนึ่งคนที่เขาพยายามทำร้ายตัวเองหรือเขาพยายามโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับข้อความที่อยากจะทำร้ายตัวเองอะไรเงี้ยบางทีนั่นอาจจะเป็นวิธีการเลือกแก้ปัญหาของเขาก็ได้
อืม อืม
หรือถ้าเรามองในอีกแง่หนึ่งอะ บางทีเขาทำแบบนั้นเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะแบบว่าสื่อสารกับใครยังไง แต่วิธีการเนี้ยมันคือสิ่งที่เขาสามารถใช้สื่อสารออกไปได้หรืออย่างที่ที่เราคุยกันในหลายๆครั้งในเรื่องของการเขียนไดอารี่อะค่ะ
ค่ะ
บางทีหลายๆคนเขาไม่รู้วิธีการแบบนั้นเขาอาจจะเลือกวิธีการ อ่าการโพสต์หรือการโชว์ความคิดเห็นของตัวเองหรือการระบายความรู้สึกของตัวเองลงไปแบบนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
อืม อื ม แล้วอะไรที่ทำให้สังคมถึงมองว่าการที่เขาอยากฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตายเนี่ยมันคือการเรียกร้องความสน
ค่ะ อืมเขาคงมองว่ามันมันคือต้องการอะไรนะสังคมคงสงสัยกับตรงนั้นมากกว่าว่า เอ๊ะทำแบบนี้ไปเพราะเธอต้องการอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยถูกทับศัพท์ด้วยคำว่าทำแบบนี้แปลว่าเรียกร้องความสนใจเหรอแต่จริงๆมันคล้ายกันกับการที่แบบต้องการบางสิ่งบางอย่างกลับมา
อืม
เขาถึงเลือกที่จะใช้พฤติกรรมแบบนั้นในการบอกและสื่อสารออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เวลาที่เขาเลือกพยายามทำร้ายตัวเองหรือการโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับการทำร้ายตัวเองอ่ะจะบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดหรอกพี่ว่าเขาคงแบบคิด
อืม
ทบทวนมองหาคำพูดมองหาวิธีการที่มันแบบ มันไม่ไหวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงเลือกที่จะตัดสินใจโพสต์อะไรแบบนั้นหรือเขียนข้อความอะไรแบบนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตรงนั้นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราควรจะแบบเห็นแล้วเราก็ควรจะแบบ
อืม
เฮ้ยหรือมันคือการแบบขอความช่วยเหลือช่วยฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม จริงๆเรื่องโพสต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เราทุกคนก็เป็นเหมือนกันนะคะคือพอเรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอะโมโหอากาศร้อนหรืออกหักเราก็โพสต์ความรู้สึกของเราไปทางโซเชียลอันนี้ก็อาจจะกรณีเดียวกันก็คือเขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกข้างในอะเขาก็อยากจะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
ออกมาจากใจด้วยการโพสต์เหมือนกัน
อืมมันอาจจะมันอาจจะเปรียบเทียบคล้ายๆกันแบบนั้นก็ได้แต่ว่าด้วยเนื้อข้อความหรือว่าสิ่งที่เขาโพสต์ออกไปมันอาจจะไม่ไม่ได้เป็นในทิศทางบวกสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจากที่เคยเห็นข้อความแต่ละข้อความก็แบบว่าเหมือนเขียนชัดเจนเนาะว่ารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วโลกนี้ไม่น่าอยู่จังเลยฉันไม่คู่ควรกับโลกนี้จังเลย
อืม อืม
ทีนี้คนที่เขามาอ่านเขาก็จะอ่านด้วยทัศนคติของตัวเองว่าโอ๊ยนี่ทำไปเพราะอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็กลายเป็นว่าไปมองว่าแบบคนที่เขาโพสต์แบบนี้หรือเขาเขียนข้อความแบบนี้หรือเขาพยายามจะฆ่าตัวตายด้วยด้วยวิธีการไลฟ์สดหรืออะไรก็ตามแต่มันคือการเรียกร้องความสนใจแต่อยากให้มองใหม่ว่าเออลองมองกว้างๆออกไปหน่อยว่าหรือนั่นมันคือสัญญาณเตือนที่บอกเราว่าแบบช่วยเหลือฉันหน่อยเถอะเข้ามาดูแลฉันหน่อยเถอะเห็นไหมว่าฉันกำลังแบบมันเอ่อล้นมากๆแล้วมัน
อืม
overwhelm มากๆเหมือนมันท่วมท้นมากๆแล้วจนฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องแบบ ขอความช่วยเหลือยังไงหรือฉันไม่รู้แล้วว่าฉันจะต้องพูดยังไงอะไรเงี้ยเพราะหลายๆครั้งเราจะเคยได้ยินอยู่แล้วว่า
อืม
พูดไปก็ไม่มีใครฟังบอกไปพ่อแม่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ป่วย
อ่า
เอ่อพูดกับใครใครก็แบบว่าเหมือนกับไม่ได้สนใจตรงนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการสื่อสารหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เขาบอกถึงสิ่งที่มันอยู่ข้างในของตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วเราจะแยกออกได้ไหมคะระหว่างเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆกับ
อืมอืม
อีกฝั่งหนึ่งคือแค่เรียกร้องความสนใจ
คือต้องดูที่จุดประสงค์ของของการที่ที่ที่เขาทำลงไปเนาะเพราะหลายๆครั้งเวเวลาที่พูดถึงว่ามันคือการเรียกร้องความสนใจไหมหรือเขาตั้งใจจะทำจริงๆมันอาจจะต้องคุยกับเขาก่อนว่าข้อความเนี้ยมันเกิดขึ้นน่ะเขาคิดอะไรอยู่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าการที่เขาพูดว่าจะฆ่าตัวตายแล้วนะมันเป็นวิธีการที่เขาทำให้หลายๆคนเข้ามาถามเขาแล้วมาพูดคุยกับเขาในเรื่องของปัญหาอื่นๆ
อืม
เช่นสมมติว่าพอเราเห็นปุ๊บแล้วเราเข้าไปคุยกับเขาเลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เล่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาบางทีนั่นอาจจะแบบเป็นวิธีการที่เขาเรียกเราเข้าไปหาก็ได้
อืม
แต่ถ้าจะมองว่ามันคือการที่แบบเรียกร้องความสนใจคือจริงๆวิธีการเรียกร้องความสนใจกับการการแบบขอความช่วยเหลือมันก็คงแบบคล้ายๆกันแต่เพียงแต่มองที่ว่าอันไหนมันเหมาะสมไม่เหมาะสมเฉยๆ การที่เขาไปโพสต์แบบนั้นมันอาจจะเป็นข้อความที่มันไม่เหมาะสมมันก็เลยมอง ออกไปในทิศทางของคำว่าแบบเออเรียกร้องความสนใจอะไรเงี้ยแต่เชื่อเถอะว่าเวลาที่เขาทำลงไปอะมันคงต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมาอยู่แล้วซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับการที่แบบเราเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม อย่างถ้าเรียกร้องความสนใจจะนึกออกคือกรณีที่งอนกับแฟน
อืม ค่ะ
คือการที่เราเนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำหรืออาจจะโพสต์แคปชั่นแค่จุดๆๆอันนี้อาจจะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่ตอนเด็กๆเคยเป็นเหมือนกันคือการที่เราอยากให้เขาถามว่าเธอเป็นอะไรเธองอนอะไร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นกรณีของการที่แบบเรียกร้องความสนใจ
อืมอืม อืม พี่มองว่ามันมันคือ การที่แบบเราต้องการให้เขาตอบสนองบางสิ่งบางอย่างกับเราอะเออพอใช้คำว่าแบบเรียกร้องความสนใจมันมันดู
มันดูแรงนะ
เออมันดูมันดูหนักหน่วงไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะหลายๆครั้ง
อืม
เอ่อหลายๆคนที่เขาโพสต์เขาอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นแต่เขาแค่ต้องการแค่แบบว่า มาตอบสนองความรู้สึกฉันหน่อยมาดูแลฉันตรงนี้หน่อยหรือแบบแค่มาถามฉันหน่อยมาคุยกับฉันหน่อยเหมือนกับที่น้องอังบอกว่าโพสต์จุดจุดจุดปุ๊บแฟนมาทันทีเลยอ่ะงั้นก็
อืม อืม เออเธอต้องถามฉันแล้วนะว่าฉันเป็นอะไร
อืมอืมงั้นก็แบบว่าน้องอังแค่อาจจะรู้สึกว่าแบบฉันงอนเธอไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นฉันต้องทำแบบนี้เพื่อให้เธอรู้ว่าฉันต้องการให้เธอมางอนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วอะไรสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องโพสต์แบบนี้นะ
อะไรทำให้เขาโพสต์แบบนั้นคือน่าจะเพราะว่าเขารู้สึกว่าแบบมันมันไม่มีอะไรที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารได้แล้วแล้วยิ่งในยุคปัจจุบันน่ะการพูดกันมันเป็นเรื่องยากกว่าการแบบพิมพ์หากันหรือการโพสต์ข้อความลงไปให้คนอื่นได้รับรู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในในโลกปัจจุบันต้องบอกก่อนว่ามันมีในเรื่องของการเลียนแบบทางโซเชียลค่อนข้างเยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าอันนี้มันถูกตอบสนองได้เร็วกว่า
อืม อื ม ค่ะ
เร็วกว่าการที่เราเดินไปคุยกันน่ะอย่างสมมติว่ากว่าจะต้องได้คุยกันบางทีอาจจะต้องรอหลายวันแต่การโพสต์ปุ๊บอังอาจจะโทรเข้าไปทันทีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วการที่เราเห็นคนอื่นทำเห็นเขาโพสต์เห็นเขาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ
ค่ะ อืมอืม
ข้อความหรือการทำร้ายตัวเองเนี่ย
อืมอืม
คนที่เห็นควรจะทำยังไงดี
อ๋อจริงๆอาจจะเริ่มจากการเอะออกก่อนก็ได้นะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นคิดอะไรอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนเข้าไปทันทีทันใดหรือไปช่วยเหลือเขาทันทีทันใดเพราะบางคนเขาอาจจะแค่แบบ
อืม
เหมือนอะลองลองลองนึกภาพตามว่าเวลาเราโพสต์อะไรอะเราก็คิดในมุมของเราก่อนเนาะว่าเออฉันอยากโพสต์แบบนี้แหละเออเพราะความรู้สึกฉัน
อ่า
feeling ฉันมันไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโพสต์ไปแบบนั้นแต่ว่าอยากให้เริ่มจากการที่เราเอะออกจากการเห็นโพสต์นั้นหรือเห็น ภาพแบบนั้นว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะอะไรเงี้ยแล้วก็ลองถามเขานิดนึงว่า
อืม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเล่าให้เราฟังไหม เอออาจจะไม่ใช่แบบการที่แบบเอ้ยอย่าทำนะ ไม่ต้องทำหรอกเราอยู่ตรงนี้นะโอ้โหเขาก็จะรู้สึกว่าแบบทำอะไรยังไม่ได้เริ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยฟังฉันก่อนจริงๆแค่ถามประโยคสั้นๆว่าเป็นยังไงโอเคไหมอ่ะบางทีเราช่วยต่อลมหายใจเขาได้อีกวันหนึ่งด้วยซ้ำอ่ะบางทีมันช่วยเขาหยุดหยุดพักนิดนึงหยุดคิดหยุดทบทวนกับสิ่งที่เขากำลังจะลงมือทำ
อืม อื ม อืม อืม
แล้วเขาก็แบบ เฮ้ยอย่างน้อยมีคนเนี้ยอยู่ในชีวิตนะอะไรอย่างเงี้ยคือคืออย่างล่าสุดพี่ก็ไปเจอคนไข้ที่ที่หอผู้ป่วยมาด้วยแบบนี้เหมือนกันที่แบบเหมือนก็มีการโพสต์แล้วก็แต่แต่หลังจากโพสต์ก็คือตั้งใจตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีการวางแผนทุกอย่างแต่ว่าเหมือนในระหว่างที่เตรียมอุปกรณ์อ่ะเพื่อนก็ทักเข้ามาว่าแบบเกิดอะไรขึ้นแกมีอะไรเล่าให้เราฟังไหมแล้วอยู่ๆเขาก็เหมือนกับทรุดลงเลยแล้วเขาก็ร้องไห้ เออแล้วเขาก็แบบเหมือนร้อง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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ก็ไม่คุยกับเพื่อนนะแต่เขาได้ยินประโยคนั้นของเพื่อนแล้วมันทำให้เขามีสติขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เอาตัวเองนั่นแหละมาโรงพยาบาลเพราะว่าเหมือนเขาแบบพยายาม
อืม
กรีดตัวเองไปแล้วหรือกินยาเกินขนาดไปแล้วแล้วเขากำลังจะพยายามทำบางอย่างเพื่อให้ตัวเองถึงแก่ชีวิตจริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืมคือจริงๆแค่ประโยคสั้นๆแบบนั้นน่ะมันมันหยุดความคิดเขาได้แล้วสามารถดึงสติเขาได้แล้วมันแบบเหมือนมันต่อลมหายใจให้อีกคนหนึ่งได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ข้อเสียเสมอไปนะคะในการที่เขาจะโพสต์อะไรแบบนั้นเพราะว่าพอเขาโพสต์ไปแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็จะมีเพื่อนๆนี่แหละที่ไปให้กำลังใจ
อืมค่ะ
จากที่อังเคยเห็นเลยก็คือเขาแบบเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยแล้วด้วยความที่ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเราเขาทำมาหากินไม่ได้เนาะเขาก็เลยแบบหมดหนทางแล้วเขาก็โพสต์อะไรทำนองนี้เพื่อนๆก็ไปให้กำลังใจ
อืมอืมค่ะ ค่ะ อืม
อีกวันสองวันเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขามีกำลังใจแล้วเขาก็กลับมาเป็นคนใหม่
อืม
อืม
บางทีมันอาจจะมองได้สองแง่เนาะว่าแบบเออเราจะมองว่าแบบเออเขาต้องการความสนใจซะทีเดียวมันก็ดูแบบดูเป็นโลกมันมืดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาคงต้องการบางอย่างแหละคงต้องการใครสักคนหนึ่งแหละที่เข้าไปดูแลไป
อืม
support นิดๆหน่อยๆตรงนั้นเพื่อให้เขามีสติแล้วแบบว่าเหมือนมี่กำลังใจกลับมาตรงนั้นสำคัญคือเลยถ้าเราเห็นซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆเขาโพสต์บ่อยๆ
ใช
พูดบ่อยๆจะบอกว่านั่นเป็นสัญญาณเตือนที่แบบเหมือนมันผุดขึ้นในความคิดเขาอยู่ตลอดเวลาแปลว่าเราอ่ะจะต้องแบบว่าส่งสัญญาณเตือนให้คนรอบข้างเขาบ้างเช่นแบบบอกพ่อแม่เขาหน่อยไหมบอกคนใกล้ชิดเขาด้วยไหมเพื่อให้เขาช่วยระวังอะไรอย่างเงี้ยระวังในที่นี้อาจจะไม่ใช่แบบการมานั่งเฝ้าอย่างเดียวเนาะอาจจะเป็นในลักษณะของการที่แบบ
อืม อืม
กันสิ่งของที่มันเป็นอันตรายออกจาก อ่าออกจากห้องเขาหรืออะไรที่สามารถทำให้เกิดแก่แก่ชีวิตได้อะไรเงี้ยก็อาจจะเอาออกจากตรงนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเราคือเราควรส่งสัญญาณให้คนอื่นเขาดูแลให้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ปล่อยผ่านไปจะจะดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราไม่รู้เลยว่าการปล่อยผ่านไปหนึ่งครั้งอะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาได้บ้างแต่ถ้าสมมติว่าเราส่งสัญญาณไปแล้วคือเราเต็มที่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วครอบครัวเขามีการ take action แล้วหรือคนรอบตัวเขามีการให้การช่วยเหลือตรงนั้นแล้ว อันเนี้ยพี่ว่ามันก็เป็นการต่อลมหายใจไปได้อีกวันว่าอ๋อโอเค แปลว่ามันอยู่ในขั้นที่จะต้องแบบพาเข้าสู่กระบวนการรักษาไหมหรือญาติจะต้องเฝ้าระวังอะไรอย่างอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วถ้าเป็นกรณีของคนใกล้ชิดเราเลยอะค่ะ
ค่ะ
เราควรจะเฝ้าระวังยังไง
เอ่อโดยส่วนมากแล้วมักจะให้ให้แนะนำอย่างแรกเลยเวลาที่ที่จะบอกก็คือ ทุกอย่างที่เป็นอันตรายอะเราเราอย่ามองว่าแค่อะไรที่มันใหญ่ๆให้มองแม้กระทั่งของชิ้นเล็กๆอ่าเช่นอะไรได้บ้างกระดาษ <chuckles> ดินสอ
อืม
ไม้บรรทัดอย่างเงี้ยอันตรายหมดเลยนะเข็ม
อืม
สิ่งเหล่านี้เรามักจะคิดไม่ถึงเนาะว่ามันจะทำอันตรายได้ยังไงอ่าอะไรอีก
ใช่
อ่าหวี
กรรไกรถือว่าเล็กไหมคะ
ออกกรรไกรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือของอันตรายเนาะแต่
อืม หวีด้วยเหรอคะ
อาบางทีหวีที่ที่เป็นเหล็ก ก็มีเนาะแล้วก็เหมือนหวีที่เขาแบบ
อ่ะ
เหมือนเป็นหวี
หวีแหลมๆด้วย
ที่มันแข็งๆหน่อยเออแล้วก็มีหวีที่แบบเหมือนเอาไว้ แสกผมที่มันมีปลายแหลมๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่
อันนั้นอันตรายหมดเลยแต่ว่าคนโดยส่วนมากก็จะ
อืม มองข้ามเนาะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยตระหนักว่านั่นคือแบบมันของอันตรายได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งอะไรอีกอะน้ำยาล้างจาน
อืม อืม
น้ำยาซักผ้า อ่าน้ำยาล้างห้องน้ำสบู่ทุกคนก็จะเข้าใจว่าอะไรแบบเนี้ยมันคือของใช้ทั่วไปที่มันไม่น่าอันตรายหรอกแต่จะบอกว่าหลายหลายๆคนเลยหาแค่แบบอะไรก็ตามที่มันแบบอยู่ใกล้ตัวที่สุด
ใช่ ค่ะ
คนส่วนมากที่ที่เคยเจอเขาไม่ได้เลือกสิ่งของที่มันอันตรายอย่างที่เราเคยเรียนมานะเขาจะเลือกอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละที่มันแบบอยู่
อืม
มองหาได้อยู่ในชีวิตประจำวันแล้วก็เอามาทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วอีกกรณีหนึ่งค่ะคือการที่เขาถ่ายรูปแค่ยาเนี่ยแบบว่ายาจำนวนเยอะๆอย่างเงี้ยมันสามารถทำอันตรายได้ไหม
ค่ะ อืม เอ่อกินยาเข้าไปเกินขนาดแบบนี้เหรอคะโอ้มันอันตรายอยู่แล้วในในเรื่องของระบบลำไส้นะแล้วก็พอกินเข้าไปแล้วสิ่งที่ตามมาคือเราต้องล้างท้องโอ้เจ็บกว่าการล้างท้องคือการใส่ท่อ
ใช่
อืมเพราะเราจะล้างท้องได้เราต้องใส่ท่อลงไปใส่สารบางอย่างในการล้างพิษลงไปอย่างเงี้ยคนไข้หลายคนก็ขยาดการกินยาเกินขนาดจากการที่แบบได้รับการรักษาทางการแพทย์ก็มีคือมันอันตรายอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ไบโอโลจีหรือหรือระบบร่างกายของเราอ่ะมันมี reflex หรือมันมีปฏิกิริยาตอบสนองต่ออันตรายที่มันมากๆอยู่แล้ว จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆคือลองลองสังเกตดูว่าเวลาที่เราเคี้ยวก้างปลา เราจะรู้ทันทีแล้วเราจะแบบเหมือนเหมือนออกออกมาอ้วกออกมาได้ทันทีทันใดการกินยาที่มันเข้าไปเกินขนาดเหมือนกันสักพักหนึ่งร่างกายเรามันจะทำปฏิกิริยาของมันเองแล้วมันก็จะค่อยๆแบบเหมือนเราก็ค่อยจะค่อยๆอ้วก
ค่ะออกอ่า อืม
แล้วเราก็จะมึนหัวพออ้วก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 หมดแล้วเราก็จะน็อกลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะแค่ถ่ายรูปส่งมา
อืมอืม
อย่างกรณีแบบนี้เขาต้องการจะสื่ออะไรกับเรา
อืมก็อาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าแบบว่า รู้สึกว่าจะใช้วิธีนี้หรือเปล่าในการที่จะแบบทำร้ายตัวเอง
อืม อื
อืมค่ะหรืออาจจะบอกว่ากำลังป่วยอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ม อืม
อ่าหรืออาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่า กำลังรักษาตัวอยู่นะกำลังพยายามอยู่เราไม่รู้เลยมันแปลความได้หลายอย่างค่ะ
อืม อย่างนี้เราก็ควรที่จะถามเขา
อืมอืมว่าเฮ้ยรูปนี้มันมันคือยังไงเอ่อเกิดเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรเงี้ยอยากเล่าอะไรให้เราฟังไหมอะไรเงี้ยจริงๆการฟังแค่ฟังแค่ถามกว้างๆเกี่ยวกับความรู้สึกหรือสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่อะมันก็ช่วยเขาได้มากแล้วอะอืมค่ะ
อืม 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 แล้วกรณีที่จะทำให้คนเรารู้สึกว่าอยากฆ่าตัวตาย
ค่ะ
คือกรณีการที่เป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนละหนึ่งถูกต้องไหมคะอกหัก
ค่ะ อืมอืม
และการที่เขาอกหักแล้วเขาโพสต์หรือไลฟ์ที่จะทำร้ายตัวเองเนี่ยเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่า
อืมอืม
ต้องการให้คนคนนั้นเห็นแล้วก็รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบหรือเปล่าคะ
อืมลึกๆคงคงคงมีส่วนจริงแต่ว่าเขาคงแบบรู้สึกว่าแบบมัน มันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะลองลองนึกถึงเนาะว่าเราอกหักแล้วเราพยายามคุยกับอีกคนนึงเพื่อให้เขากลับมาคุยกับเรากลับมาดีกับเรากลับมาใช้ชีวิตกับเรา
อืม
เราทำทุกวิถีทางแล้วอะแล้วเขาก็ไม่กลับมาแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นใช้วิธีนี้แหละน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่มันสามารถแบบช่วยให้อีกคนนึงแบบหันมาสนใจฉันได้อะไรเงี้ยเขาคงต้องการอะไรบางอย่าง
อืม
เพื่อเป็นการสื่อสารออกไปกับอีกคนนึงว่า เธอเห็นไหมว่าฉันแย่ขนาดไหนช่วยกลับมาหน่อยได้ไหมช่วยช่วยมาคุยกันก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องอังอืม
อืม แล้วกรณีที่เขาพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งแหละ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะบอกว่า พยายามมาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่สำเร็จที่เขาบอกเราแบบเนี้ยเขาต้องการจะสื่ออะไรกับเรา
อืมอืม ค่ะ อืมจริงๆเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่เขาไม่มีไม่รู้จะจัดการยังไงไม่รู้จะรับมือยังไงถ้าเป็นเป็นในทางจิตวิทยาเรามองว่านั่นคือการขาดทักษะในการจัดการตัวเองมันเป็นเรื่องของการอ่า coping skill ที่เป็นการเป็นทักษะของการจัดการและ management ชีวิตของตัวเองรวมถึงการจัดการปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเวลาที่คนหนึ่งคนเกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ยเรามักจะมีหลากหลาย วิธีการในการที่เราจะรับมือกับปัญหาแต่คนที่เขาเลือกทำร้ายตัวเองหลายๆครั้งเขาเขารู้สึกว่ามันมันไม่รู้จะแก้มันยังไงแล้วมันเลือกไม่ได้แล้วว่าจะต้องแบบหาทางออกกับตัวเองยังไงเขาสุดท้ายเขาก็จะเลือกวิธีการเดิมๆซ้ำๆตรงนั้นเรามองว่ามันคือทักษะการจัดการปัญหาที่เขามีไม่มากพออาจจะด้วยด้วยประสบการณ์เขาอาจจะสอนเขามาว่าเออเนี่ยแหละมันคือวิธีการที่ดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม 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 แล้วพฤติกรรมแบบไหนที่รู้สึกว่าเนี่ยจะต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญละ
โหจริงๆถ้าเรารู้สึกว่าเราเราเริ่มแบบ ยากลำบากต่อการแบบจัดการตัวเองต่อการจัดการอารมณ์ตัวเองหรือแม้กระทั่งแค่มีความรู้สึกแบบอยากทำร้ายตัวเองเข้ามาแวบๆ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 บ่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่แบบ
อืม
ไปเถอะไปคุยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้รู้จริงๆว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครที่รู้สึกว่าแบบเออมันแค่รู้สึกว่าแบบมันจัดการกับกับตรงเนี้ยไปแล้วแต่มันยังทำให้แบบมันยังมีความรู้สึกบางอย่างที่มันหนักอึ้งในใจมันรู้สึกมันท่วมท้นอยู่ในใจแล้วมันจัดการไม่ได้สักทีแม้จะพยายามด้วยวิธีอะไรก็ตามอยากให้อยากให้ตรงเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถเดินเข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญหรือจิตแพทย์ได้เหมือนกันนะคะอืม
อืม แล้วถ้าเราเห็นอีกคนนึงเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยเราเข้าไปแนะนำเขาได้ไหมคะ
ค่ะ อืมจริงๆจริงๆเราแนะนำเขาได้นะเราอาจจะสะท้อนในเรื่องของพฤติกรรมที่เราเห็นเขาอ่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยไปหาหมอสิอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อาจจะเป็นแบบ
อืม
นี่เราเห็นว่าแบบเออดูเธอแบบดูร้องไห้บ่อยเออกินข้าวได้น้อยจังเลยเออเราเป็นห่วงนะอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาหมอดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรืออาจจะเป็นแบบเออเราเห็นว่าแบบเธอหยุดงานบ่อยๆไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้สึกไม่ไหวแล้วไปเจอหมอหน่อยไหมอะไรเงี้ยให้สะท้อนพฤติกรรมตรงนั้นออกไปก่อนที่เราจะไปแนะนำเพราะเวลาเวลาคนไข้พูดถึงคำว่าแนะนำโดยส่วนมากก็จะแบบคิดภาพตามมาก็คือแบบเออลองนั่งสมาธิดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเออลองแบบไปปฏิบัติธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีคนที่ท่วมท้นมากๆการที่เขาไปอยู่กับตัวเองมากๆบางทีมันก็ไปกระตุ้นอารมณ์บางอย่างที่มันทำให้แบบ
อืม
มันฟุ้งขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือทางที่ดีคือเหมือนเราก็ต้องหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวใช่ไหมคะไม่ให้เกิดความรู้สึกแบบนั้น
ค่ะ เพราะมันมีมันมีคนแบบประเภทที่แบบยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งฟุ้งมากๆยิ่งอยู่คนเดียวความคิดยิ่งแบบว่าไปไกลมากๆควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้มันก็นำไปสู่อารมณ์บางอย่างที่มันแย่ลง
อืม อืม
อารมณ์เศร้าเหงาโดดเดี่ยวอะไรตามมาทั้งนั้นได้อะไรเงี้ยแต่กับบางคนอาจจะดีก็ได้ที่เขาได้อยู่กับตัวเองแล้วทบทวนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม นั้นก็ขึ้นอยู่แต่กับละบุคคลอีกแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วชอบอยู่คนเดียวหรือว่าชอบอยู่กับคนเยอะ
ค่ะ อืมเอาที่เราไหวมากกว่าว่าเราอยู่แบบไหนแล้วเรารู้สึกเราสบายใจแล้วเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้ทบทวนตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม อืมแล้วจะมีโอกาสได้ไหมคะที่เขาทำแบบนั้นไปแล้วแล้วพอเขาได้สติกับเพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่ที่มาให้กำลังใจแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรลงไปแล้วฉันก็อาจจะไม่ทำแล้ว
ค่ะ อืมอืม มีมีจะบอกว่ามีแล้วมีค่อนข้างเยอะด้วยอย่างที่บอกว่าคนไข้หลายคนขยาด ขยาดวิธีการของตัวเองด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกว่าคือเวลาเรากรีดตัวเองอะบางทีเราก็จะรู้สึกโอ้โหแผลเป็นเต็มมือเลยืโอ้ฉันไม่สวยแล้วแขนไม่สวยแล้วขาไม่สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเกิดขึ้นได้ที่หลายๆคนจะได้สติจากคนรอบข้างแล้วก็เริ่มกลับมามองตัวเองว่าโอ้วันนั้นไม่น่าทำแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อ ม อืม อื ม แต่ที่คนอื่นทำซ้ำๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะอะไรอะคะ
มันคงเป็นวิธีการเดียวที่เขารู้สึกว่ามันคือการจัดการตัวเองได้แต่ถ้าแบบสมมติว่าบางคนเขารู้สึกว่าแบบเขาจัดการคนอื่นไม่ได้เขาควบคุมอย่างอื่นไม่ได้แต่เขาควบคุมตัวเองได้เขาก็อาจจะเลือกใช้วิธีการนั้นเพื่อทำให้ตัวเองกลับมารู้สึกดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนเวลาที่เราแบบเหมือนเหมือนเราแบบโอ้โหมันอัดแน่นอยู่ข้างในมากๆแล้วเราพูดกับใครก็ไม่ได้
อืม
ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็แบบ เออลองทำร้ายตัวเองนี่แหละน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรายังมีชีวิตอยู่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อื ม อืม แล้วตอนแรกในความคิดอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาอยากให้มันเป็นหลักฐานด้วยหรือเปล่าคะเวลาที่เขาโพสต์หรืออะไรอย่างงี้ถ้าเขาสมมติว่าเขาทำสำเร็จนะ
อืมอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นหลักฐานด้วยไหมแต่โดยส่วนมากก็คงผ่านกระบวนการคิดบางอย่างของตัวเขาเอง อยู่แล้วอืม
หรือว่าเขาต้องการใครสักคนหนึ่งให้เป็นเพื่อน
ก็อาจจะเป็นไปได้นะเขาคงเป็นสัญแบบสื่อสารออกมาแหละว่าเออมันไม่ไหวแล้วนะใครก็ได้เข้ามาตรงนี้หน่อยช่วยเหลือฉันหน่อย
อืม อืม เพราะฉะนั้นคนที่เห็นก็เลยจะต้องแบบอ่ะไปทักเขาหน่อยเนาะไปถามเขาเนาะไม่ใช่ไปตัดสินเอาเลื่อนเลื่อนทิ้งเลื่อนทิ้งเลื่อนทิ้ง
อืม เออใช่
เพราะนั่นมันอาจจะทำให้เขายิ่งเตลิดไปไกล
อืมหรือถ้าเราไม่อยากคุยเรารู้สึกว่าแบบเออมันมันหนักเกินไปสำหรับเราอะเราก็ควรส่งสัญญาณให้คนใกล้ตัวเขารู้ว่า
อืม
เฮ้ยเนี่ยมันมีมีมีแบบนี้เกิดขึ้นนะยังไงแบบลองคุยกับคนนี้หน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วถ้าสมมติว่าคนนั้นเป็นคนไกลตัวเลยอะค่ะคือแบบเราไม่รู้จักใครที่แบบคุกคีกับเขาอย่างเงี้ยจะเราจะทำยังไง
อืม อืมอืม อืมอืมอืม จริงๆถ้ามันไม่มันไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่ามันยากลำบากมากอะไรเงี้ยก็ลองคุยกับเขาได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เออมันไม่ไหวแล้วจริงๆเราไม่อยากคุยจริงๆเพราะมันเป็นคนไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะให้กำลังใจเขาสั้นๆก็ได้พูดคุยกับเขาด้วยประโยค
อืม
อะไรที่เราอยากจะบอกเขาเพื่อเป็นกำลังใจให้เขารู้สึกว่าเออมันไปต่อได้นะก็ได้ค่ะอืม
อืม แล้วอย่างพี่อีฟมีเคสตัวอย่างอันไหนไหมคะที่แบบอยากจะเล่าให้ฟัง
โอ้โฮถ้าพูดถึงเคสที่เกี่ยวกับแบบการแบบพยายามทำร้ายตัวเองแล้วมีการลง social หรือว่าหรือว่ามีการไลฟ์สดอะเยอะมากๆในเขตพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วหลังจากที่ที่ได้เจอหรือว่าได้พูดคุยอะทุกคนไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าเหมือนกับแบบว่าทำให้ทุกคนเห็นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้เรียกร้องความสนใจแต่ไม่รู้ว่าจะต้องบอกใครยังไงเนี่ย
อืม
พูดไปแล้วแม่ก็ไม่เข้าใจเออก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ไม่อยากอยู่แล้วอืมเหมือนบอกไปแล้วสื่อสารไปแล้วทุกคนก็จะแบบ ignore หรือเพิกเฉยต่อสิ่งที่แบบเราเล่าไปเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าเออจัดการตัวเองนั่นแหละดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ที่เลือกอัดวิดีโอกับตัวเองเพราะบางทีคือเขาอยากให้รู้ว่า ว่ามันแบบมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันคือช่องทางหนึ่งที่เขาสามารถจะบอกได้ว่าไม่ต้องรู้สึกผิดกับตรงนั้นนะ
อื
อืมเขาเป็นคนเลือกและตัดสินใจกับตรงนี้เองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ม แล้วอย่างนี้เขาต้องได้รับการรักษาแบบไหนอะคะ
เอ่อโดยโดยส่วนมากเราจะเอาเข้าที่ที่หอผู้ป่วยก่อนแล้วก็เริ่มเอามาเจอจิตแพทย์แล้วก็เจอนักจิตวิทยาคลินิกเพื่อประเมินสุขภาพจิตอะค่ะถ้าเกิดสมมุติว่า ในรายกรณีที่ที่เหมือนมีโรคอยู่แล้วเออโดยส่วนมากก็ต้องมีโรคอยู่แล้วที่แบบไม่ไม่โรคซึมเศร้าก็โรคอื่นๆที่เป็นทางจิตเวชที่ที่ทำให้เขาแบบมีลักษณะการจัดการอารมณ์ที่มันไม่เหมาะสมรวมถึงแบบมีความหุนหันพลันแล่นในการควบคุมอารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยมันก็คงเกิดขึ้นอยู่แล้วเนาะก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาด้วยการแบบไปเจอจิตแพทย์แล้วจิตแพทย์ก็จะส่งให้เจอนักจิตวิทยาคลินิกในการทำแบบประเมินในการตรวจวินิจฉัยตรงนั้นว่า
อืม ค่ะ อืม
เอ๊ะจริงๆแล้วอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันมีโรคอย่างอื่นทับซ้อนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอืม
อืม เรียกได้ว่ามันมันอาจจะมีจุดมาก่อนเนาะจุดเริ่มต้นของแต่ละคนแต่เท่าที่ฟังก็คือส่วนมากจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางจิตมากกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมอืม ใช่แล้วโรคจิตเวชมีเยอะมากในโรคทางจิตเวชอะค่อนข้างเยอะแต่ว่าในในในโดยส่วนมากแล้วเรามักจะพูดถึงแค่โรคซึมเศร้าแต่จริงๆโรคที่ทำร้ายตัวเองได้มันไม่ได้มีแค่ซึมเศร้า
อืม
เอ่อคนไข้ที่เป็นไบโพล่า
ค่ะ
คนไข้ที่เป็นมีปัญหาสมาธิสั้นเพราะเพราะว่าคนเหล่าเนี้ยทั้งไบโพล่าและสมาธิสั้นบางทีเขาแบบหุนหันพลันแล่นนะเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ทุกอย่างมันเร็วสำหรับเขาไปหมดแม้กระทั่งความคิดเขาการตัดสินใจของเขามันเร็ว
อืม อืม อืม
เร็วเกินกว่าที่เขาจะมาตระหนักได้ว่า เหตุและผลที่ควรจะทำควรจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันมีหลายโรคมากๆนอกจากซึมเศร้าอะค่ะอืม
อืม อืม วันนี้นะคะเราก็ได้ทำความเข้าใจกันไปแล้วว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นโพสต์แบบนั้นน่ะ
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรจริงๆเขาอาจจะแค่ต้องการให้เราเนี่ยแหละทำความเข้าใจเขานิดนึงว่าเขาไม่ได้เรียกร้องความสนใจนะเขาแค่อยากให้ใครรับรู้หรือทักถามเขาหน่อยถ้าสมมติว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนไกลตัวหรือใกล้ตัวก็ลองเข้าไปพูดคุยกับเขาเข้าไปถามเขาเป็นกำลังใจให้กับเขาแค่นี้ก็อาจจะช่วยเขาได้มากแล้วค่ะอย่าไปตัดสินเขาเพียงแค่ความคิดของเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะอังกับพี่อีไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ